สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาคุยกันกับหนังสือ The Greatest Version of Mind นะครับ ตำราการพัฒนาตัวเองที่ใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับ จากคุณไลออนยุวศิลป์นะครับ หลายคนอาจจะรู้จากพี่ไลออนจาก THE Library Podcast ใช่ไหมครับ ซึ่งเขาก็ทำ podcast เหมือนกันเนาะ แล้วเขาก็เขียนหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็รวบรวมมา ซึ่งต้องขอชมเชยกันว่า เขียนได้กระชับมาก แล้วก็อ่านได้ง่ายมากนะครับ เพื่อนๆ ถ้าใครๆสนใจก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับ พิมพ์ลงไปใน Google เลยนะครับ เดี๋ยวก็เจอนะครับ The Greatest Version of Mind นะครับ โอเค วันนี้ผมสรุปมา หลายๆข้ออยู่เหมือนกัน แล้วก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์ด้วยนะครับ มา ข้อแรกครับ เขาบอกว่าเป็นนายของชีวิตตัวเองนะครับ ถ้าเราจะ เอ่อ เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิต แล้วก็จะเป็น เอ่อ best version ของตัวเองเนี่ย อย่างแรกเราต้องเป็นนายชีวิตตัวเองก่อน เป็นนายชีวิตตัวเองก่อน สำหรับผมนะมันก็คือการ เอ่อ เข้าใจตัวเองว่าเราต้องการอะไร และไม่ยอมให้ใครมาบงการเรานะครับ ว่าเราจะควรที่จะต้องมีอะไร ควรที่จะต้องการอะไร เพราะฉะนั้นการเป็นนายตัวเองก่อนก็คือการเข้าใจตัวเองนั่นแหละครับ ว่าชีวิตเรามีเป้าหมายยังไง เราต้องการอะไรในชีวิตนะครับนะ ข้อสองครับ อย่าปล่อยให้ความขี้เกียจเป็นความเคยชินครับ เพราะว่าความขี้เกียจเนี่ยเป็นบ่อเกิดแห่งความพ่ายแพ้นะครับ เออ อันนี้ผมชอบนะว่า เออ ความขี้เกียจเนี่ยเป็นบ่อเกิดแห่งความพ่ายแพ้ จริงๆความขี้เกียจเราพูดกันไปเล่มที่แล้วใช่ไหม เพื่อนๆอาจจะเคยฟังที่ผมลงคลิปเกี่ยวกับความขี้เกียจใช่ไหมว่าเอามาประยุกต์ยังไงใช่ไหม ซึ่งจริงๆเนื้อความในหนังสือเล่มนั้นนะก็คือการวางแผนต่างๆนั่นแหละ เพื่อที่จะไม่ให้เราขี้เกียจ เพราะฉะนั้นความขี้เกียจไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่า เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ แต่ว่า จริงๆแล้วความขี้เกียจเนี่ย มันขี้เกียจได้บ้าง แต่ก็ไม่ควรปล่อยให้มันเป็นความเคยชินอย่างที่เขาบอกนะครับ เพราะฉะนั้นจำไว้นะเพื่อนๆ ความขี้เกียจเป็นบ่อกเกิดแห่งความพ่ายแพ้ อ่า ข้อสามครับ นิสัยที่ดีบวกกับพลังทบทวีจะเท่ากับความสำเร็จที่ยั่งยืนนะครับ นิสัยที่ดีเมื่อเราไม่ไม่ขี้เกียจแล้วใช่ไหม เราก็ควรที่จะสร้างนิสัยที่ดีนะครับ พลังทบทวีคืออะไร พลังทบทวีคือการทำสม่ำเสมอครับ ทำนิสัยที่ดี สร้างนิสัยที่ดี และทำแบบสม่ำเสมอ มันก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นนิสัยอะไรต่างๆที่ดีนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกันต่อนะว่า นิสัยที่ดีเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ข้อสี่ครับ นิสัยและระเบียบวินัยคือของฟรี เพราะฉะนั้นอย่าละเลยที่จะใช้มันในการ ที่จะทำให้ชีวิตคุณนะครับ สร้างชีวิตที่คุณเฝ้าปรารถนานะครับ เออ ผมชอบอันนี้นะ ผมไม่เคยนึกในมุมนี้มาก่อนเลยว่า นิสัยและระเบียบวินัยมันคือของฟรีนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น เราสามารถทำอะไรของฟรีนี้ได้มาบ้าง นิสัยที่ดีเราสามารถหาได้ง่ายๆ ถ้าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหม แต่ผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ นิสัยที่ดีคืออะไรของแต่ละคนนะ แล้วก็ ระเบียบวินัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะ แล้วก็ผมรู้สึกว่าในหนังสือเล่มนี้ก็ย้ำบ่อยๆว่าหนังสือว่า ระเบียบวินัยเนี่ยมันสำคัญจริงๆนะครับ แล้วก็ ถ้าเราอยากจะเฝ้าสร้างสิ่งที่เราเฝ้าปรารถนาเนี่ย เราก็ควรที่จะต้องมีนิสัยดี แล้วก็มีวินัยที่ดีนะครับ ห้าครับ เสพข้อมูลที่ดีกับชีวิตทุกวันนะครับ เออ อันนี้คือเหมือนผมเคยได้ยินนะ เขาบอกว่า อยู่ในสิ่งแวดล้อมดีใช่ไหม อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี คุณก็จะเป็นคนที่ดีตามสิ่งแวดล้อมนั้น ถ้าคุณไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แย่ คุณก็จะเป็นคนแบบนั้น เพราะฉะนั้นการเสพข้อมูลที่ดีมันเหมือนการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับตัวเราเองครับเพื่อนๆ การเสพข้อมูลที่ดีเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือการอ่านหนังสือใช่ไหมครับ หรือว่าจะเป็นการฟังพอดแคสต์ต่างๆ หรือว่าเดี๋ยวนี้ใน YouTube มีให้ดูเยอะแยะมากเลยครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะสนใจอะไรเกี่ยวกับสิ่งดีๆนะครับ การจัดการจิตวิทยาตัวเองใช่ไหม หรือว่าการเงิน อยากรู้เรื่องการเงิน อยากเรียนภาษาอะไรต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราเสพเข้ามาทุกวันนะเพื่อนๆ มันจะหล่อหลอมเป็นตัวเราครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ดีประสบความสำเร็จ หรือว่าอะไรต่างๆที่เราอยากจะเป็นอ่ะ เราก็ควรที่จะเสพสิ่งนั้นมากกว่าสิ่งที่มันไม่มีสาระในชีวิตเรา อ่า นี้เราต้องไปลองหาดูนะครับว่า อะไรเป็นข้อมูลที่ดีกับชีวิตเราบ้างนะครับ หกครับ เคารพตัวเองและอย่าทำอะไรก็ตามที่คุณจะเสียใจภายหลัง อันนี้ผมยกตัวอย่างตัวเองเลยว่า อย่างเช่นกินตอนดึก อันเนี้ย เรารู้นะครับเพื่อนๆว่า อย่างผมเนี่ยผมรู้นะว่าการกินดึกเนี่ยมันทำให้เราสุขภาพไม่ดี แต่ว่าเราก็ยังอยากจะทำ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำอะไรอ่ะ เราต้องนึกไว้ว่าเฮ้ยเคารพตัวเองหน่อย นี่ร่างกายเรา แล้วก็ ทำไปเนี่ยเสียใจภายหลังแน่นอน เพราะว่าจะรู้สึกแย่กับตัวเอง ว่าทำไมไม่รักษาสุขภาพ ทำไมปล่อยตัวเองแบบนี้อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันว่าความเคารพตัวเองมันก็จะนำพาไปสู่ สิ่งที่เราจะไม่ทำอะไรก็ตามที่จะทำให้เราเสียใจภายหลังนะครับ เจ็ดครับ ทำสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากทำ ทำสิ่งที่ยาก ทำสิ่งที่ท้าทาย ผมชอบที่หนังสือเล่มนี้บอกนะว่า ทำไมบางคนอาจจะเคยสงสัยว่าทำไม จะประสบความสำเร็จ หรือว่าอยากจะเป็นแบบคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ใน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาเป็นเนี่ย ทำไมมันถึงยากนัก เพราะว่าการที่จะเป็นหนึ่งในคนแบบนั้นอ่ะ มันยากไง เราถึง มันถึงไม่มีใครเป็นได้เยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นคนส่วนน้อยอ่ะ มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ที่สิ่งที่เราต้องการจะเป็นอ่ะ มันจะต้องยาก แล้วก็ท้าทาย และคนส่วนใหญ่ไม่อยากทำแน่นอน เพื่อนๆสงสัยไหมครับว่าทำไมคนบางคนถึงทุกคนในโลกนี้ถึงไม่ได้มีซิกแพคทุกคนไม่ได้สุขภาพดีทุกคน เพราะว่าคนที่เขามีซิกแพคคนที่เขาออกกำลังกายเนี่ย เขาทำสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำนะครับ คนส่วนใหญ่ไม่อยากออกกำลังกายหรอกใช่ไหมครับ คนส่วนใหญ่ไม่ไม่อยากกินอาหารที่มันดีต่อสุขภาพหรอก เพราะว่ามันไม่อร่อยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นคนที่ไม่ไม่ได้เป็นคนส่วนมากอะ เราก็ต้องทำสิ่งที่มันที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากทำนะครับ อืม แปดครับ หาเป้าหมายของคุณให้เจอนะครับ เป้าหมายต่างๆ สามารถหาได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวนะ เอ่อ ให้คุณลองดูนะครับว่าเป้าหมายของคุณน่ะให้คุณค่าอะไรกับคนอื่นบ้าง และเหตุผลอะไรที่ผู้อื่นจะต้องสนใจสิ่งที่คุณทำ อ่า ถ้าคุณยังหาเป้าหมายไม่เจอนะ ย้ำนะเพื่อนๆ เอาใหม่ ข้อแรกก็คือหาเป้าหมายของคุณ ว่าเป้าหมายของคุณน่ะให้คุณค่าอะไรกับคนอื่นบ้าง และสอง เหตุผลอะไรที่คนอื่นจะต้องสนใจในสิ่งที่คุณทำ ถ้าคุณหาสอง สองข้อนี้ได้เนี่ย สิ่งนั้นก็เหมาะที่จะเป็นเป้าหมายของคุณแล้วนะครับ สิบครับ กรอบความคิดที่คุณควรจะมีนะครับ อ่า อันนี้คือกรอบความคิดที่คนประสบความสำเร็จควรจะมีนะครับ หนึ่งครับ ความอ่อนอ่อนน้อมถ่อมตน อ่า มันทำให้ผมนึกถึงคำว่า อีโก้ หรืออะไรต่างๆ แต่จริงๆ อีโก้ ไม่ใช่สิ่งที่แย่นะเพื่อนๆ อีโก้ เป็นสิ่งที่ดีถ้าเราใช้เป็น แต่ว่า อีโก้ เนี่ย ถ้ามันไปอยู่ผิดที่ผิดทางเนี่ย มันก็อาจจะทำให้คนอื่นมองเราเป็นคนหยิ่งผยองได้ หรือว่าเป็นคนหลงตัวเอง เอ่อ น้ำเต็มแก้วอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นความอ่อนน้อมถ่อมตนเสมอเนี่ย มันย่อมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่เราอยู่แล้ว และสิ่งนั้นมันก็นำมาสู่สิ่งดีของเราด้วย เพราะว่าเวลาเราอ่อนน้อมถ่อมตนนะมันเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เราจะเปิดรับความคิดเห็น เราจะเปิดรับอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิต แล้วเราก็จะกลั่นกรองสิ่งนั้นได้มากขึ้น ถ้าเรามีอีโก้เนี่ยเราจะไม่รับฟังอะไรเลยนะครับ อีโก้ที่สูงมากนะ สองก็คือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมออย่างมีเป้าหมายนะครับ อ้าว วงเล็บนะ อย่างมีเป้าหมายนะครับ เรียนรู้สิ่งใหม่เสมอเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ควรที่จะทำอยู่แล้ว คนที่ประสบความสำเร็จส่วนมาก เอ่อ บิลเกต ใช่ไหม วอร์เรน บัฟเฟตต์ อะไรต่างๆที่เราเคยได้ยิน คนที่เขาประสบความสำเร็จครับ เขาอ่านหนังสือตลอด เขาเรียนรู้สิ่งใหม่ตลอด เขาเข้าคอร์สเรียนตลอดทุกอย่าง คือเขาหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาเติมอยู่เสมอ แล้วก็สิ่งนั้นน่ะต้องอย่าลืมว่ามันต้องเป็นการเรียนรู้ที่มีเป้าหมายด้วยนะครับ อ่า คือบางทีเนี่ยเราชอบเรียนรู้ อ่ะ เรา เราไม่ได้ชอบเรียนรู้ เราอาจจะอยาก อยากเรียนรู้ใช่ไหมครับ อยากจะเป็นคนใหม่และอยากจะเป็นคนที่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา แต่เราไปเรียนรู้อะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่มีเป้าหมาย แล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์กับชีวิตของเราที่แบบ สมมุติคุณอยากจะ อ่า ไม่รู้สิ คุณอยากจะมีเป้าหมายบางอย่างที่จะไป แต่คุณไปอ่านอย่างอื่นที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเป้าหมายนั้น มันก็อาจจะเป็นการเรียนรู้ที่ไม่ได้ส่งเสริมเป้าหมายจริงๆของคุณอะไรแบบนั้นนะครับ ข้อต่อไปครับ ละทิ้งความเชื่อเดิมนะครับ ทำสิ่งใหม่ๆที่คุณชอบ บางทีความคิดที่มันเหมือนที่เราเคยอ่านในหนังสือ เอ่อ Think Again ใช่ไหมเพื่อนๆว่าจริงๆความคิดเราเนี่ยมันเวลามันฝังลึกเข้าไปแล้วก็ความเชื่อเดิมๆมันฝังลึกเนี่ยมันยากที่จะถอดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่เป็นคนที่เปิดใจสิ่งใหม่ๆบ้าง แล้วก็ไม่ยึดติดกับอะไรเดิมๆที่เราเรียนรู้มาแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกมันมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ ความรู้ใหม่ก็เข้ามาเรื่อยๆ แทนที่ความ ความคิดเดิม เพราะฉะนั้นการละทิ้งความเชื่อเดิมเนี่ยเป็นสิ่งที่ถ้าทำได้ดีนะครับ เราจะได้เปิดรับสิ่งใหม่ๆมากขึ้นนะครับ แล้วก็ข้อต่อไประเบียบวินัยที่ดีนะ แล้วก็ ข้อสุดท้ายเผชิญหน้ากับความล้มเหลวครับ เราหลีกเลี่ยงความล้มเหลวไม่ได้นะครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรต่างๆ เพื่อนๆจะต้องเตรียมใจไว้เลยว่าตั้งแต่ไม่ว่าเพื่อนๆจะอายุเท่าไหร่นะตอนนี้นะครับ ในอนาคตเราจะต้องเจอความล้มเหลวแน่นอน และเวลาเจอความล้มเหลวรับมันนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งท้อใจว่าทำไมฉันถึงล้มเหลว เผชิญหน้ากับมันเลยนะครับ ว่าโอเคล้มเหลวแล้วไง คนส่วนใหญ่กว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จเขาก็ล้มเหลวกันมาแล้วทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการเผชิญหน้ากับความล้มเหลวมันไม่ได้มีอะไรผิดเลยนะครับ ต่อไปนะครับเพื่อนๆ ข้อที่สิบเอ็ดครับ แก้ปัญหาและอย่ามัวแต่โทษผู้อื่นนะครับ เออ อันนี้ก็ชัดเจนนะว่าการแก้ปัญหาที่ดีเนี่ยก็คือการที่พูดน้อยแต่ทำเยอะนั่นเองนะครับ สรุปประมาณนี้นะครับ สิบสอง ครับ ความสามารถที่คุณเคยมีเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ในอนาคตได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เห็นกันได้ชัดแล้วเนาะ ตั้งแต่ยุค เอ ไอ มาเนี่ย มันอาจจะมาแทนที่งานบางส่วนได้ใช่ไหมครับ งานบางงานที่ความสามารถในอดีตเนี่ย ก็ไอ้นี่ เอ่อ สำคัญมากใช่ไหมครับ แต่ว่าในสมัยปัจจุบันเนี่ยบางคนใช้ เอ ไอ ทำงานแทน ใช้เครื่องจักรทำงานแทนได้เลย เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา เราก็ยอมรับว่าความสามารถในตอนนี้มันอาจจะเป็นสิ่งเดียวที่เราหาเลี้ยงชีพในทุกวันนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะกลายเป็นคนตกงานก็ได้ เพราะฉะนั้นการอัปเดตความรู้สม่ำเสมอเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเพื่อเสริมสร้าง skill ใหม่ๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันในอนาคตนะครับ อ่ะ สิบสาม ครับ พร้อมรับความเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่า อันเนี้ยผมว่าหลายๆคนก็เป็นคนที่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงได้ยากเหมือนกันนะครับ อย่างผมก็เป็นเหมือนกันนะครับ ว่าบางทีเราชอบทำอะไรที่มันแบบเนี้ย ทุกวันเป็นแบบนี้ อยู่ในรูทีนแบบนี้ ไม่อยากให้มีอะไรเปลี่ยนเลย ไม่อยากให้ใครไปเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องยอมรับว่าโลกมันหมุนไปทุกวันครับ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เราเกิดจนถึงอายุตอนนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการทำใจยอมรับได้กับความเปลี่ยนแปลงได้เร็วเท่าไหร่ในชีวิตอ่ะ มันก็จะทำให้ชีวิตเรามันง่ายขึ้นเท่านั้น แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตมันแข็งแกร่งขึ้นจริงๆนะครับเพื่อนๆ ถ้าเรารู้สึกว่าผมเคยไปอ่านในหนังสือพี่นิ้วกลมนะครับ บอกว่า เอ่อ โลกเนี่ยมันจะเหวี่ยงปัญหามาให้เรานะครับ ตลอดนะครับ <laughs> ตลอดทั้งชีวิตนี้ โลกมันจะเหวี่ยงปัญหามาให้เรา หน้าที่เราก็มีแค่รับมันไว้ แล้วแก้ไข แล้วก็ไปต่อ มันไม่มีอะไรจะต้องคิดเยอะไปมากกว่านั้น เพราะว่าชีวิตคนเรามันยากนะครับ ที่ว่าจะตั้งแต่เกิดจนโตจนแก่เนี่ย มันจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ชีวิตราบรื่น ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นอ่ะ มันผมก็ดีใจด้วย แต่ว่าส่วนใหญ่ชีวิตคนมันไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหม มันจะต้องมีปัญหามาให้แก้เสมอ ไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องพร้อมนะครับ รับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็การเตรียมพร้อมที่ดีที่สุดก็คือการเรียนรู้ฝึกฝนทักษะอยู่สม่ำเสมอไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ อ่ะ ข้อที่สิบสี่ครับวิธีการเข้าสู่สภาวะลื่นไหลนะครับสภาวะลื่นไหลหรือว่า flow state เนี่ยนะครับ เป็นการทำให้เราเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เข้าสู่ในสู่สภาวะลื่นไหลบางทีเราจะทำงานแบบ ขาดสมาธิเพื่อนๆ TikTok ก็อยู่ใช่ไหม การแจ้งเตือนบนโทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับคนเดินผ่านไปผ่านมายิ่งถ้าเพื่อนๆอยู่ในบริษัทที่คนเยอะเนี่ย ชุกชุมเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นการจะเข้าสู่ภาวะสภาวะลื่นไหลหรือ flow state เนี่ยมันยากมาก เออซึ่งสภาวะลื่นไหลมีประโยชน์ยังไงใช่ไหมสภาวะลื่นไหลเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย ลงมือทำในสิ่งที่เราทำเนี่ย ได้เร็วมากขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะเพราะว่าเราโฟกัสกับสิ่งสิ่งหนึ่ง แล้วก็ ตั้งใจทำมันในสิ่งสิ่งนั้นณเวลานั้นอย่างเดียวนะอ่ามันจึงเกิดประโยชน์มากแต่ว่าจริงๆก็ทำได้ยากแหละใช่ไหมเพราะว่า เดี๋ยวนี้มันมีสิ่งเร้าเยอะใช่ไหมครับ อันนี้เขาก็เลยมีวิธีการเข้าสู่สภาวะลื่นไหลนะครับ ข้อแรกครับเขาบอกว่าให้จัดสิ่งแวดล้อมนะ คือก่อนอื่นเลยก่อนที่จะเข้าสู่สภาวะ flow state เนี่ย ให้คุณเริ่มต้นลงมือทำได้ง่ายที่สุดเนี่ย เขาบอกว่าเขาให้ความสำคัญกับการบริหารพลังงานสมองมาก ยิ่งเรารู้จักสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมสมองจะยิ่งทำงานได้สะดวกมากขึ้น นะครับ ข้อสองครับเขาบอกว่าให้ปิดแจ้งเตือนโทรศัพท์นะครับเอ่อหรือว่า ถ้าเพื่อนๆไม่อยากปิดเครื่องไปเลยเนี่ยใช้วิธีปิดอินเทอร์เน็ตแทนก็ได้เพราะว่าถ้ามีอะไรเร่งด่วนสำคัญอ่ะ อย่างเช่นส่งของเคอรี่หรือว่ามีเรื่องด่วนถ้าเพื่อนๆกลัวแบบนั้นเนี่ยเขาจะโทรเข้าเบอร์โดยตรงอยู่แล้วนะครับเออเพราะฉะนั้นการปิดเน็ตก็เออผมว่ามีประโยชน์นะครับอืม ทำในตอนเช้านะครับข้อต่อไปทำในตอนเช้าครับเขาบอกว่าตอนเช้าเป็นอะไรที่ เราจะจดจ่ออยู่กับสิ่งต่างๆได้ง่ายกว่าช่วงเวลาอื่นเพราะว่าช่วงเวลาเช้าเนี่ยเป็นเวลา prime time ใช่ไหมของมนุษย์ แล้วถ้าคุณเป็นคนที่ใช้เวลาตามคนส่วนใหญ่ด้วยนะแบบว่า ทำงานเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็ เขาบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยมันจะทำให้เรามีการตัดสินใจที่เฉียบคมที่สุดด้วยในตอนเช้านะครับ อ่า ข้อต่อไปครับทำห้าสิบพักยี่สิบนะครับเขาบอกว่า สมองคุณอ่ะจะมีประสิทธิภาพสูงสุดมันก็ต้อง ได้รับการพักผ่อนด้วยนะครับไม่ว่ามันจะมีประสิทธิภาพแค่ไหน มีงานวิจัยครับทำการวิเคราะห์ว่าเราเนี่ยจะสามารถจดจ่อกับการมีประสิทธิภาพเนี่ยได้สูงสุดได้ห้าสิบนาทีเท่านั้นเพราะว่าถ้ามากกว่านี้ สมองเราจะเริ่มล้าแล้วก็เริ่มไม่รับข้อมูลอะไรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะฝืนต่อได้แต่ว่ามันจะต้องใช้พลังงานที่สูงมากเพราะฉะนั้นการเพิ่มเวลาพักเข้าไปด้วยยี่สิบนาทีเนี่ยมันจะทำให้สมองกลับมา productive ได้มากขึ้นแต่เน้นย้ำนะครับ พักคือการพักนะครับไม่ใช่ว่าพักไปดูโทรศัพท์นะครับหรือว่าลุก เอ่อ ไปดูโทรทัศน์ หรืออะไรต่างๆนะครับ การพักก็คือการลุกไปเดินบ้างมองธรรมชาติหรือว่างีบก็ได้เพื่อนๆอืมมันก็จะทำให้เรากลับมาโฟกัสใหม่อีกรอบได้แล้วนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือ การวางแผนในตัวเองนะครับ วางแผนคือหนึ่งวิธีที่ทำแล้วเห็นผลได้ดี เพราะว่าถ้าไม่ทำเราจะทำสิ่งหนึ่งด้วยความคิดที่ว่าเรากำลังลืมอะไรไปหรือเปล่า วางแผนให้มันเรียบง่ายนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรลงไปในตารางจนหลายตา แค่คุณจัดลำดับความสำคัญของงานให้ชัดเจนก็เพียงพอแล้ว อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ สิบห้า ครับ เตรียมพร้อมตัวเองนะครับ ให้พร้อมรับกับความโชคดีครับ ผมเคยไปฟังที่ไหนมาไม่รู้นะเพื่อนๆ เอ่อ เขาบอกว่า การที่เราจะสร้างโชคดีเนี่ยมันสร้างกันได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าสร้างโชคหมายถึงเสกแบบเสกแบบพ่อมดแม่มดอะไรเงี้ยเลยนะครับ มันคือการเพิ่มโอกาสที่จะทำให้เราโชคดีนะครับ เพิ่มโอกาสที่จะทำให้เราโชคดีเนี่ย มันทำอะไรได้กว้างขวางมากๆ มันเปิดโอกาสให้เราทำอะไรได้เยอะมากที่จะพร้อมรับความโชคดี ไม่ว่าจะเป็นการ วันนี้เราก็พูดถึงการฝึกทักษะนั่นแหละใช่ไหมครับ ฝึกทักษะเตรียมพร้อมรับโอกาสอยู่เสมอใช่ไหม ถ้าโอกาสมันเข้ามาหาเพื่อนๆเมื่อไหร่ เพื่อนๆจะได้พร้อมรับโอกาสนั้น ถ้าบางทีมันมีโอกาสดีๆเข้ามาหาเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนั้นเพื่อนๆยังไม่อยู่ในสถานะที่เตรียมพร้อมรับอ่ะ อันนั้นนะก็แสดงว่าเพื่อนๆโชคร้ายใช่ไหมครับ แต่ถ้าโชคดีเนี่ยก็คือการเตรียมพร้อมรับอะไรก็ตามที่จะเข้ามาให้มากที่สุดนะครับ เตรียมพร้อมทุกอย่างไม่ว่าที่เพื่อนๆเห็นว่ามันสมควร เรียนนู่นเรียนนี่นะครับ ฝึกฝนทักษะต่างๆ เตรียมพร้อมให้ดีนะครับ อ่า มันก็จะทำให้เราเพิ่มความโชคดีได้มากขึ้นนะครับ อ่า อีกสามข้อหลักๆที่มันสำคัญที่สุดของชีวิตเราเลยก็ว่าได้นะ ก็คือการหันมาดูแลสุขภาพนะครับ นั่นคือการนอนให้เพียงพอและนอนให้ดีด้วย แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และกินอาหารที่ดีด้วย และถ้าจะทำให้มันยั่งยืนเนี่ย เพื่อนๆควรทำสามสิ่งนี้ให้มันสม่ำเสมอ ประมาณ สามสิบถึงเก้าสิบ วันขึ้นไป มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสร้างนิสัยใหม่ๆขึ้น อย่างการนอนเนี่ย การนอนที่เราอาจจะเคยฟังหมอฟังอะไรพูดมาเนี่ย ก็คือการงดเล่นโทรศัพท์ก่อนนอน สามสิบ นาทีใช่ไหมครับ อะไรแบบนั้นใช่ไหม เอ่อ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำได้ยากนะ ผมเข้าใจนะครับ <laughs> แต่ว่าทั้งเพื่อนเป็นวัยรุ่นอยู่เนี่ย ถ้าทำได้ก็ดี แต่ผมอยากจะแทรกข้อคิดเห็นเข้าไปนะ แต่ไม่เกี่ยวกับสุขภาพนะ ผมไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ แต่ว่าถ้ามันทำได้ยากจริงๆนะเพื่อนๆ เอาง่ายๆเลยคือนอนให้มันพอ แปด ชั่วโมงก็ยังดีครับ อย่างน้อยนอนให้ถึง แปด ชั่วโมง ไม่ว่าเพื่อนๆจะนอนตอนไหนก็ตาม หรือจะเล่นโทรศัพท์ก่อนนอนหรืออะไรก็ตาม แต่นอนให้ได้เต็มที่ แปด ชั่วโมง เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันการนอนมันถูกละเลยจนบางคนเนี่ยนอน สี่ ชั่วโมงต่อวันใช่ไหม หรือว่าน้อยกว่านั้นก็มี ซึ่งจริงๆมันส่งผลเสียอย่างมาก มากกว่าเรานอน แปด ชั่วโมงต่อวันแน่ๆใช่ไหมครับ เออ เพราะฉะนั้นการนอนอ่ะเขาบอกว่าให้ให้ให้ความสำคัญมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าในผลวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าคนทั่วโลกเนี่ยมีการนอนที่ไม่ดีอย่างมากเลย กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้นะ อาจจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นการนอนให้ดีเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ อ่ะ ลองทำดูนะครับ อีกข้อนึงคือออกกำลังกายนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าจะออกยังไงทำยังไงใช่ไหมครับ แต่มันทำได้ยากมาก แล้วก็ไม่มีแรงจูงใจในการออกกำลังกายเลยนะครับ แต่ลองคิดดูว่าถ้าเราไม่ออกกำลังกายในตอนนี้ จะเอาตัวเราไปสุขภาพดีในตอนไหนใช่ไหมครับ การทรมานตัวเองแบบการออกกำลังกายเนี่ย มันทำให้เราสุขภาพดี แล้วก็มีสมองที่ปลอดโปร่งมากขึ้นจริงๆนะ เออ อย่างในหนังสือเขาเขียนไว้ด้วยนะครับว่าประธานาธิบดีเนี่ย อย่างบารักโอบามาหรือประธานาธิบดีคนก่อนๆเนี่ย เขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดเนี่ย ก็คือการ ออกกำลังกาย ไม่ว่าเขาจะยุ่งแค่ไหน เขาก็ต้องรีบ เขาก็ต้องหาเวลามาออกกำลังกายจนได้ เออ เพราะว่ามันช่วยให้สมองเขาตื่นตัวมากขึ้น แล้วก็เฟรชมากขึ้นในการออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายมันไม่ได้การ ช่วยทำให้เพื่อนๆผอม เอ่อ สุขภาพดี หรือว่า มีกล้าม หรืออะไรก็ตามอะ ที่เพื่อนๆคิดว่ามันจะทำให้เพื่อนๆเป็นหุ่นนักวิ่งหรืออะไรก็ตามอย่างเดียวนะ ซึ่งอันนั้นก็มาส่งผลด้วยอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าการออกกำลังกายเนี่ยมัน มีอะไรมากกว่านั้นนะครับ เออ มัน มันส่งผลให้สมองเรา แล้ว บางทีเนี่ยผมเคยลองตัวเองนะว่าวิ่งมาวิ่งตอนเช้าเนี่ย ทั้งๆที่ไม่ค่อยได้มาวิ่งเนี่ย มาวิ่งตอนเช้าปุ๊บอะ พอวิ่งจบอะ ประมาณชั่วโมงนึงอะ โอ้โห มัน มันรู้สึกเป็นคนละคนกับคนที่ตื่นนอนมาแล้วก็มานั่งถ่ายโทรศัพท์เลยอะ เออ สมองมันตื่นตัวมาก แล้วก็พร้อมที่จะทำอะไรในวันใหม่ๆ ได้ ได้ ได้มากกว่านะครับ เออ เพราะฉะนั้นการตื่นมาออกกำลังกายเนี่ย ผมว่าถ้าทำได้เนี่ยจะดีมากๆ อ่ะ อีกข้อหนึ่งก็คือการกินอาหารที่ดีนะครับ กินอาหารที่ดีทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหม ไม่ต้องบอกอะไรมากนะครับ การกินอาหารที่ดีเนี่ย มันอาจจะทำได้ยากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ มันมีวิธีการกินอาหารที่ดีได้ง่าย หลากหลายมากมายที่มันอร่อยด้วยใช่ไหมครับ อาหารคลีนเดี๋ยวนี้ก็ตก มี ของใส่ให้มันอร่อยมากขึ้นได้ หรือว่าจะเป็นเวย์โปรตีนก็มีรสช็อกโกแลต มีรสนมรสอะไรให้เราได้ดื่มกันมากขึ้นนะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นสามสิ่งที่จะทำให้เรา เอ่อ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ สำหรับวันนี้ตอนที่หนึ่งประมาณนี้ครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยว อีกครึ่งเล่มเนี่ยเดี๋ยวตอนที่สองมาต่อกันนะครับ ในตอนหน้าครับ สำหรับวันนี้ไปก่อน หวังว่าจะเป็นประโยชน์ สวัสดีครับ